สวัสดีครับทุกคนขอต้อนร,อบรับเข้าสู่ช่อง p เก Gaming นะครับวันนี้จะมาเล่นก,กิจกรรมไอเอตี้นะทุกคนไปดูกันเลยครับสกินใหม่นะคคุณนี่อยู่ข้างล่างน,นี่มันบอกว่าเปิดก้9ช่องจะได้นะตอนนี้ผมก็มีคูป,ปองอยู่425นะ่ะไปดูกันเลยครับเปิดเลย เอเดเด็ดนึ่งองปุจะไปทางขวาก่อนนะสี 4, ามาดูกัน,นะว่าจะได้อะไรไปอ่ะเฮ้ เอะไรครับแก้วทีอันที่นี้เราจะไปทางซ้ายกันนะช่อง Rồi. Đi. Làm sao vậy? Làm Ok. Để nắm máy. นี่มา โอ้โอโสกินแม่งยังที่มีฟิกป่ะก็มีว่ะตีเป็นสีแดงเขาไลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยเนี่ยมานมาน,น many books. Are you looking for something specific? <sighs> Ascend. <laughs> Listen. Do you hear the cranes spreading their wings? <laughs>

We keep many books. Are you looking for something specific? Yeah, but my yeah. Blood bad. Listen, you hear the cranes spreading their wings? เฮ้ยขาดได้ลเลย,เยขาดได้ตอนนี้งเก้ลแ่่สองตัวมาแล้วเพื่อน Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally trick, trick. has been defeated. Oh, Two Dragon and Slayer have evolved. And I have read all the books. The sparrow graces the pavilion with its presence. is defeated My life has been defeated An enemy has been defeated ไปแถว <coughs> said scholars are weak We fly back เนี่ยเก๋โสก็เก่งเหมือน หลักไก่เพื่อไอเทมีเ <c oughs> งน <c oughs> ินแซดไหมครับโอ้โห <c oughs> oh, โอ้ดับเบิลคียวเกียวโอ้โหสุดอะนย่ดึงผิดที่ your team has destroyed a tower i have an enemy has been defeated nice assist your team has destroyed a tower

ครับทกคนนี่ครับสะกอค่าแปดตายสองอซห้านะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะโอเคครับทุกคนอะไรชอบคลิปนี้ก็ฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแลใครเข้ามาดูใหม่ก็ฝากด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านาุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องกอตัวอะไรไปก่อนไว้เจอกันไป